Hello there.
เปิดละ โอเค มาอยู่กับ Azur Lane นะครับ กับอุนมิวนะ เรือลำใหม่นะ ชื่อว่าสิงโต Lion
Lion เอลจอห์นสัน
อันนั้นมันอันนั้นมันอยู่จากวอลไวฮัมเมอร์ปล่อยมันไปนะ โอเค
อืม
เป็นอีเวนต์เรืออังกฤษนะ เป็น ยู อาร์ นะ บางคนก็ทายว่าเป็นอะไรนะเป็นตอนแรกอะมีหลายมีบางคนอะทายว่าเป็นแอนเป็นแอนซันเปล่าวะแอนซันไหมอะไรเงี้ย เห็นแอนซันมัน fail art ไปแล้ว
คำตอบคือไม่ใช่
ไม่ใช่เออเพราะแบบเออกูดูไงมันไม่น่าแอนซันอะเพราะว่าแอนซันไม่ได้ไม่เหมาะเป็น ยู อาร์ เว้ย เพราะว่าแล้วแล้วถึงทรงแล้วแบบเออทรงผมบางคนก็ตีความว่าเออมันเป็นทรงผมออกแนวแบบสิงโตหน่อยเนาะเออ แล้วก็จะมีไอ้คิวพัตตากอเรียสเมตาแล้วก็กาลาแลน
อืม
เอาจริงนะไอเรือลำนี้ตั้งแต่ Warship
กาแลนโว้ย
เฮ้ย เชื่อไหม Warship อะตั้งชื่อเล่นนะอ่านว่ากาลาแลนอะกาลาแลน
อ่ะพอแล้วเพิ่มเติมอีกนิดนึงมันจะมีเรือ ยู อาร์ อีกหนึ่งลำแต่เป็นตัวแรกแต้ม
เป็น ตัวแรกแต้มนะคือชื่ออ่าตาฟาก้านะเป็น
อ่ะ อาฟากาดี อาฟากาดีวอเตอร์ลอ
เป็นเรือชั้น Battle Class นะถ้าถ้านึกไม่ออก Battle Class เป็นไงก็เป็นเรือไอจัสแลนนะนึกถึงจัสแลนนะแต่เป็นจัสแลนแบบโมเดลหนึ่ง
อาวอชิพ
แต่เป็นจัสแลนโมเดลหนึ่งโอเค
อืม
ประมาณนั้นนะส่วน Lion ก็เป็นเรือประจันบาน tier เก้าของ Warship นะ ก็เป็นเอาจริงเรือนี้มีอยู่จริงมีแบบแปลอยู่จริงนะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจริงนะ
แต่ไม่ได้ประกอบ
ไม่ประกอบนะ
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วว่ามันไอ้แวนการ์ดที่เป็นเรือ ตอนแรกจะเป็นเรือชั้น Lion class แต่สุดท้ายไปโดนปัดตกไปอยู่ชั้นเดียวกับคิงจอร์จแต่เอาจริงกูรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับคิงจอร์จเท่าไหร่นะ เพราะปืนมันไม่ใช่
อืม
โอเค ไม่ต้องพูดทำเพลงก็กดดีกว่านะ กับตู้ Lion นะ สิงโตเออ
ใช่ครับพายพายหมากแห่งดาร์กแองเจิล
ไม่ใช่แล้วก็แบบนี้กูต้องเปิดเพลง Warhammer ไหมวะ
少年、あんたが私の指揮官かい？
Warhammer มีตีของมันไหม
มี
私はネバだ。
โอเค
これ。
มาถึงก็มีวาด้าใส่เลย เอ้ยคิวตาวะ
私はクレオパトラ。
โอ้คลีโอพัตรา
偉大なる知恵を。
ที่เจ็ดเติมที่เจ็ดด้วยนะคิวตามีหลายองค์
เอ้พวก
เฮ้ย มีมีอย่างนี้เดี๋ยวนี้อันนี้
เขา
interface ใหม่เลยเนี่ย
มี
จำเถอะ
มีมีอันนี้มาใหม่ล่าสุดเลยเออปอช่วงนี้เขาแจกเพชรมาเยอะทำไมมึงไม่เอามาเติมคลังวะ
ว่า จำมันเถอะเดี๋ยวค่อยมาเติม not for นะ
はじめ、
กดไป
レナウン級巡洋戦艦
ลีโน่
戦闘序列に加わりました。
ลิตเติ้ลลีโน่
เฮ้ยลิตเติ้ลลิโนมันเป็นเรือกาชาวะไม่ใช่เรือกิจกรรม
体こそ小さいですけど、
ใช่
油断はさせませんよ。
อืมมันเป็นเรือกาชาเรือกาชาลิตเติ้ลลีโน่
ที่จำไม่ค่อยได้ละ เหรอ มันมีอยู่เปล่าลิตเติ้ลลิโนมันจะได้แบบว่าเยอะหน่อยดีโน่ดีโน่กูกูมีอย่างวะยังไม่มีดิเมื่อกี้
ยังยังยังมันขึ้นนิวเลยเมื่อกี้นี้
มันไม่ยอมล็อกให้วะไม่เข้าใจ
ん
หรือมันล็อกให้แล้ววะ
いや、指揮官。
นอร์ทแฮมป์ตัน
私はクレオパトラ。
โอ้ พีอตาที่เจ็ดอีกอะ
คลีโอพัตราอีกแล้ว
เอออยู่ที่โลที่สามสิบนะ ดูตรงนี้ได้นะ ตัวผมบังป่ะโอเคไม่ได้บัง
อืม ไม่บังไม่บัง
อืม ไป
あなたが指揮官？
สัสเซ็ก
私はクレオパトラ。
ยูพัตตาอีกแล้ว
偉大なる知恵を受け継いだロイヤルメイドが
นี่นี่เห็นเห็นหน้ากูแบบว่าแบบเป็นเป็นคนจากโรงเรียนอบิดอสเหรอวะกูถามหน่อย
私のご主人様。
<laughs> หรืออะไร
เฮ้ย
เออเยอะทาเยอะขนาดนี้
อย่าลืมคิว อ๋อเคียวพัตตาไม่ใช่สัญชาติอียิปต์โว้ย
อ้าวเหรอเออมันเป็นคนกรีกนี่หว่าเออ
อืม
ใช่ หน้ากูเป็นคนอียิปต์ขนาดนั้นเลยไม่น่า
เอ้าท่านกริมานอาจจะโปรดโปรดในตัวเจ้าก็ได้
กาลีมานเกี่ยวอะไรคนอียิปต์วะ
ไม่ไม่ไม่เคียวพัตตาไปนี่คนกรีก มาจากกรีกไม่ใช่เหรอ
警護の位置について、
เอ้ยกาลาแลนด์
อ่ะ
父の意地に全滅された。王子
กาลาแลนด์
อ๋อเอ็มวันกาแลน
艦隊。
ไอ้นี่ตัวอะไรวะ
こんにちは。
โอเค
ดอซันชาย
ไม่มีอะไร สัญชัยโอเคห้าสิบโลแล้วอันนี้โลที่หกสิบนะยังไม่มีวี่แววว่าจะออกอะไรเลย
ハロー、
เออป้อตอนกดกา
ไป
こんにちは。
ชามึงมึงติ๊กไอ้นี่ก็ได้มันจะได้ไม่ขึ้นอีก
ノーファイ艦隊級従順位。指揮官様。
เอจัง
お前が指揮官かい？
วิชิต้า
あんたが指揮官ね。
เนลสัน
ม่วงหมดเลยดีกว่า เออมิวรู้สึกว่าเดจาวูอะมิวรู้ไหมตั้งแต่ไอกาชารอบนั้นน่ารู้สึกจะเป็นแวนการ์ดมั้งผมไม่ได้ถ่ายคลิปผมบอกเลยแวนการ์ดเนี่ยผมทะลุไปสองร้อยโลอ่ะ เป็นเรือที่แบบว่าแม่งกว่าจะออกอ่ะ
อืม
คิดดูอ่ะ กูกลัวว่าชะตากรรมจะเป็นเหมือนแวนการ์ดอ่ะ มันไม่เอามาหากูเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงพวกเดี๋ยวกูก็คล้ายมึงเพราะว่า คิวกูมีไม่ถึงสี่ร้อย
ฮะเหรออันนั้นเนี่ยนะนะกูว่ากูว่าบิดมาอาจจะไม่ดวงไม่ขึ้นนั้นเราเราเปลี่ยนดีกว่า
อืม นี่มันเป็นเรือของ
เออ
Royal Navy งั้นเอาแวนการ์ดขึ้นดีไหม
เออแวนการ์ดเออแวนการ์ดไปดิ อัต ตา
Royal Navy Royal Navy
ไม่ไม่ติ๊กอันตาได้อัตตาแรมันน่าจะหาง่ายกว่า เอาจริงแวนการ์ดกูแทบไม่ได้ใช้นะเอ้ยใช้อยู่นี่หว่าเอาไปได้ไซเลนกูก็ใส่นี่หว่า
ก็
สลับหน่อยโอเคนี่แวนการ์ดของเรา
はいはい。
อืมเจแบนพวกเรา
ขอเฉพาะกิจไปก่อนนะตอนนี้นะเดี๋ยวกูค่อยมาเอาออก ไม่ได้ซิมนาขนาดนั้น
お前が指揮官？
ซิม Lion มากกว่าแวนการ์ดอีก
ふーん、あんたが
อ่าออยเกน
เอา
指揮官？どこまで
มาหา
ออย
楽しませて
มาหาบิด
เกน
くれるのかしら。期待してるわ。
มาร์กเหรอ อะไรวะ
ออยเกนก็มา
แม่งมาหาบิดมาร์กแน่นอนเลยอะเมื่อกี้เอาวัวบิดมาร์กออกมามันมาตามมาง้อว่ะบอกว่าเอ้ยมึงเอาบิดมาร์กเข้ามาเดี๋ยวนี้ กูไม่ได้เอาออกมันอยู่แต่แค่ว่าสลับเฉย
私は自由アイリス教
โอเคลิช
โอ้
枢機卿のリシュリューです。
เอาทุกชาติเลยไหม
自由と信仰のために
เอามีชาติอะไรบ้างมีเยอรมัน
เชเลีย
戦うなら、
มี
私があなたに勝利をもたらしましょう。
อะไรนะ
เยอรมัน
เยอรมันฝรั่งเศสอะตอนเนี้ยตอนเนี้ย
อังกฤษ
ごきげんよう、指揮官。
เอาอิตาลีอีก
サディ
เอาทุกชาติเนี่ย
เอ้าอย่างน้อยมึงก็พึ่งได้
เอ้ยอย่างนั้นกูเพิ่งได้วิกตอริโอ
มึงได้เรือธงสองประเทศเลยนะ
ไม่ได้กดไม่ได้ส่งอิตาลีนะอิตาลีกูไม่ได้ไปได้ปั้นเลยนะใช่ไหม
กูเชื่อเพราะอิตาลีกูแทบไม่ได้ปั้นเหมือนมึงนั่นแหละ
กูก็เลยไม่กดไงเพราะกูรู้สึกว่ามันเปลืองคิวไว้เพราะกูจะอย่าไปดองแบบว่าเอา ยู อาร์ ไงตอนนั้นน่ะเพราะกูเจ็บใจกับแวนการ์ดมากกูเจ็บแบบเจ็บสัตว์อ่ะ
อ่ะต่อเลย แล้ว
ลบที่พวกนี้ด้วย
วันหลังวันหลังมึงก็ limit break ให้มันครบๆนะ เวลามึงกดมึงจะได้กดง่าย
อ่ะ ขาดแค่ญี่ปุ่นกับไออเมริกามันจะได้ครบไปเลยอ่ะ
ๆไม่เทค ไม่เทคล่ะ
นน มันครบๆอ่ะ
同じ側で戦える人。
อ่ะดันเคิร์ก
ตอนเคิร์กเกียวพัต
私はクレオ
อ่ะ
ตาอีกแล้ว
โยมตาย
มันมาหาเลยกูนักหาโยพัตตาเนี่ยเอ้ย
あなたが
เต็มอีกแล้ว
はーい。私は
อีกแล้วอ่ะ
อ่ะโยมตาย
กูไป limit break มันดีกว่าว่ะกูกูว่าแล้วอะ เออสองตัวนี้ก็รำคาญกันไปไปไหนก็ไป
อืมไป
กูเกลียดมึง ดูดี
เฮ้ยผู้นำทาง ผู้นำเลยโอเค limit break ครบพอดี
พูดพอดีเลยอะ
指揮官さん。
ถ้ามึงขาดเคียวตานะกูบอกเลยมึงมาเอาที่กู
ถ้าเอาได้นะ ร้อยแล้ว
はよ。
เอาเถอะขอหน่อยเถอะ ฝาหลวงนี่เฮีย ไปไหนก็ไปอะเกลียดพวกมึง เนี่ยขนาดเป็นการดกูเอามาไม่ไม่เห็นอะไรเลย เออเปลี่ยนเป็นตาโกะดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่มึงไม่ตั้งเป็น มึงไม่ตั้งเป็นเมน
อยู่กับเมียมีความสุขสุดละ
南端級のす。私はクレオ。
โอเคเคียวพัตตา
เกียวตา
อีกแล้ว
こんにちは。
โดนชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ากูตัดตัดเพลงอบิดอสใส่ดีกว่าวะ
อืมตืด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 
อันนั้นเพลงบัวใครพวกไม่ใช่เพลงอบิดอส
อืม โอเค
ทางเต็มยะโอ้ย
กูว่ามึงสุดซอยแน่เลยวะรอบนี้
มึง
ไปครับ เดี๋ยวไดยินเสียงใครเข้า
เอ เอเม
ตอนนี้นะครับอยู่ในยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพนเดอะกาชานะครับ
ร้อยสามสิบโลแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้คุยพูดถึงเกมอะไรเนี่ย
はよ。
อ๋อ Azur lane ครับผม
อ๋อ
お前が指揮官かい？
Azur lane เวิร์กพอดี พอดีเจ้า
โอ้
ปอกำลัง live live stream อยู่
ย
はアンミラ
โออีกแล้ว
มึงมาหากูหนาวะเนี่ยตู้อื่นไม่มึงไม่มาหากูเนาะ
Oh my god
เออเวิร์กคุยเล่นก็ได้นะเวิร์ก
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออยากได้
ไม่ว่ากัน
ยู อาร์ เหรอ
อ่าอ่าตอนตอนตอน
ใช่เขาจะเอายู อาร์
ตอนนี้ขอขอเอาเรื่อง
อันนี้หยุด
แต่ทีเนี้ย
Azur Lane ก่อนเนี่ย
หรือยัง ไม่การันตีมันหยุดที่เท่าไหร่
เดี๋ยวปิดรายการก่อนแล้วค่อยคุยเล่น <laughs> ตอนนี้
อืม อืม ไม่มามาดูความเจ็บปวดของเจ้าปอกันว่าเขาเจ็บปวดมามากแค่ไหนเลย
อ้าวแล้วเสียหายไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอ้า ไม่มีตังค์ได้ไงเอาไม่มีเอาเอาคลัง
เอาตังค์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตังค์หมดไอ้นี่
เออ นี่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 เออ
อืม
ไป
โอ้
今
ลืมส่ง
เดี๋ยว
พีเอ
ภาพ
เดี๋ยวหลังจาก เดี๋ยวหลังจากปอกดเสร็จอะเดี๋ยวกูต่อ มาดูความเจ็บปวดของกูเลยไหมปอ
ดีนะกู ดี ดีนะกูกูมีตังค์เยอะอะ ตังค์กูน้อยนี่กูไม่รู้จะว่าไงแล้วอะ
ปอเคียวพระตาย่อยไปหนึ่งตัวเหอะเกิน
ん
อ่ะดูหน่อยดิ นอร์แทมตัน
この私を見つけ出
เหรอ
<laughs> หยก
自由アリス
พี่ไม่ใช่เยอะ
เรีย
近藤型にばん。
เย่
นี่เอ
お前が指揮官か。
วิชิตา
ชิตา
โอ้ย
โอ้ย
ร้อยหกสิบโล
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ ส่งไปกี่โลแล้วอ่ะ
ร้อยหกสิบโล
ร้อยหกสิบ
อ๋อฮะ
เนี่ยใครบอกว่าแบบ
เยอะอยู่นะ
คุเอาจริงนะกูจะไปบีบคอไอ้คนจากห้องห้องนึงนะเขาบอกว่าเกม Azur Lane มันไม่ค่อยเกลือเลย
อ๋อเคียวพัตตาตัวนึงเอาไปย่อยได้เลย
สนกดทำไม
เกินมาแล้วนี่เคียวพัตตา
สนลองกดเลย
อะไรอะไร
เกินมาตัวนึงอ่ะ
เออ
อ่ะอ่ะย่อยหน่อยก็ได้มั้ยยังไงกูก็มี
อืมเกินมาตัวนึงแล้วอ่ะ ย่อยไปเถอะ
อ้าวอันนี้แสดงว่าที่ที่ย่อยได้คือปลดดาวครบแล้วใช่ปะ
คิดดูอะ ใจหมดครบแล้ว
โอ้โห
คิดดูอะผมกดผมกดจนแบบว่าแบบมันปลดครบอะ
はは。
ไม่อันนี้ดาวมันปลด limit ถึงดาวไหน
อีกแล้ว โอ้ย
いないなら知恵を抜き
เป็นอะไรกับกูอะ
เกียวพัตตา
โย
เกลือมากพระพระไหม
あなたは私のご主人様。
ถ้างั้นอะ
อ๋อกูว่ามึงสุดซอยวะ ในความคิดกูนะ
投資上。
สุดซอยแล้วพวก เนี่ยร้อยเจ็ดสิบโลแล้วอะ
โอ้
สามสิบโลอะ
อีกสามสิบครั้งก็สุดซอยแล้วอ่ะ
อันนี้ rate การันตีก็คือได้คีโอพัตตาเหรอ
เนี่ย เนี่ยมันคือเดจาวูด้วยมิวมันคือเดจาวู
อืม มันไม่ใช่ rate การันตีการันตีอยู่ที่สองร้อย ยู อาร์
เดจาวูอะ
ยูอาร์ นะโอ้โห
สุดๆอะ
อืมแต่อันนี้มัน เอส เอส อาร์ ไง
ไป
ไปต่อร้อยแปดสิบ
はい。
มันมันต้องได้แล้วป่ะเดี๋ยวอีก
はは。
กดไปโอ้โห
ยี่สิบโลอ่ะ
ไม่ได้
แม่ง
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาแม็กไปเลยแม็กไปเลยเออเออ
นะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอออยากจะรู้
ไป
อ่ะ
เอาความเต็มอีก
เฮ้ยมันต้องได้ดิเออเอาไม่ได้หรอ
คลังเต็ม
โอ้เอาหมดไปหมดหมดให้หมด
เกมนี้มีคลังด้วยเวิร์ก
ว่า
หมดให้หมดเนี่ยหมดให้หมด
เกียวพัตตาเกินมาตัวหนึ่งเอาไปย่อยด้วย
โอ้ โยตาเกินไปตัวนึง โอ้ยเหี้ย
เออลองลองใหม่ดิ
นี่ยังไม่
ไม่เสียหายหรอก
นี่ยังไม่รวมแบบว่าสตาร์เร็วนะกูไม่ถึงกดขยะซีดอีก
指揮官。
พรุ่งนี้ให้อาซีนเข้า
ได้ได้แล้วใช่ปะ
私の法則。ボンジュール。
เออ
โอ้ไอกิ
ฝรั่งเศส
อาจิเลีย อ่าจิเลียไป
สภาพตอนเนี้ย แสนสาหัสมากเลยตอนเนี้ย
ว่าไปด้วย
สาหัสดิเพราะมันจะสุดซอยแล้วอ่ะ อีกครั้งเดียวก็สุดซอยแล้วอ่ะ
สิบโล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอีกอ่ะจะได้จบจบอ่ะ
อ่ะพวก
อ่ะสุดซอย
สุดซอย ไป
แย่มากอะดูแย่ไปหมดเลยอะ
ไปเลยพวก
น่าจะได้แหละ
อ่ะ
ไลออนไม่รักกูอ่ะ
การันตีแล้วแหละ
ไลออนเอ
มาแล้วมาแล้ว
อืมใช่
ลจอสันเขาไม่รักกูอ่ะ
อ่ะ skip ไปเลย
skip ไปเถอะถ้างั้นน่ะ
เอ้ย
เออ
ต้อง
อ่ะ
อะไรเนี่ย
เนี่ย
โอเค
อ่า
指揮官。
ไอ้เชี่ยกอเลียสเบต้ามาทำไม
同じ側で。
กูไม่เรียกแต้มมึงเอาก็ได้
กาลาแลนด์
โอเคปอเอาเลยเรียกมาเลย
โอเคสองร้อยโลครับผม
โอ้ ซอย
ไป
เนี่ย
มายังมายังเมื่อกี้ได้ยังไม่ได้ดู
เนี่ย ได้แล้ว
<laughs>
ได้แล้ว
ยินดีด้วยนะ
おや、
โอเค
信号は誰
ไลออนเอลจอห์นสัน
ไลออน
か。我。
อุ้ย โอเค
โอเค
ออกมาเลยเอาเอาเอาแวมมาเลย
เป็นไงบ้างปอความเจ็บปวดครั้งนี้
เออ
มาดู ดูดูเกมนี้ไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะ
มันก็
เห็นสภาพแล้ว
ไม่ไม่เออแต่
มันไม่ได้เกลือขนาดนั้นพวกแต่กูมีปัญหากับเรื่องอังกฤษเว้ยเรื่องอังกฤษแม่งเป็นอย่างนี้ทุกตู้มาตั้งแต่แวนการ์ดเว้ย มีมีอันหนึง
อะไร
อ่ะ
ที่มันให้อภัยได้มีมีลำหนึ่งที่กูให้อภัยได้ก็คือไอ้เจแม่ชีอ่ะลุงบินอ่ะ
I'm hungry.
อ่าอ่าอ่า
อ๋อไอ
อิมพอร์พาราเบิลอ่ะเออ
อินอิมแพคเบิล
อันนั้นอ่ะแป๊บเดียวออกแต่แต่ว่าไอ้แวนการ์ดกับไอ้ Lion อ่ะสุดซอย
มีปัญหากับ Battleship อังกฤษไหม
ไม่รู้เป็นอะไร กูมีปัญหากับเรืออังกฤษอ่ะ
อ่ะ ปอ ตากูละ ตากูละได้เวลาตากูบ้างละ
อู้
ถึงเวลาที่กูจะต้องเจ็บปวดเหมือนมึง
เราบอกว่ามึงกดมามึงได้เลย
お前が母校の指導者だと
เชื่อกูไหม
โอเคเริ่มเลยนะหนึ่งอ้าวแป๊บหนึ่งอะไรค้าง
認めているが、その能力まで認めたわけじゃない。
อ๋อ
โอเคเห็นลายละเห็นลายละโอเคมา
โอเคเริ่มเลยนะ
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดูมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม
มาดูมิวดิมา
ในห้องมีแค่นี้กันเหรอ
มาหลังจากที่กูแม่งไปสุดซอยเลย แม่งแม่งเรืออังกฤษไม่รักกูอ่ะขนาดกูรักเรือที่กูเลือกอ่ะมันคือจาเวลินอ่ะเรืออังกฤษนะเฮ้ยทำไมอังกฤษมึงไม่รักกู
อ่ะ
เดี๋ยว skip ไปเถอะ
วะ
แป๊บแป๊บแป๊บลืมแก้
来たの。
โอเค เริ่มมาก็เละแล้ว รอบที่สอง
อืม
ไป
อังกฤษมันไม่รักกูอ่ะ
我はどう
ต้องทำ
ไอ้
มึง
ตรงนี้เร็วเข้า
ไอ้นี่มาเรือจีน
ทำไมเนี่ยหัวหัวขวาง
ไอ้นี่มาจีน กูกูมาทั้งฝรั่งเศสมาทั้งอิตาลีมาทั้งแบบอะไรวะ มาหมดอ่ะ
โอ้ย
รัสเซีย
แสดงว่าที่ไม่ขึ้นนิวแสดงว่ามีหมดแล้วอะดิ
มีมีมีหมดแล้ว
ออกบ้างเถอะ ทีเนี้ย
พี่โอคตาสักตัวไม่ออกเลยเนี่ย
เออสนใจเอาเพียพิมพ์ตากูไปไหม เอาไปปลอบใจ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกชั่วโมงยี่สิบ
เออหกชั่วโมง กิโลวะ ไอ้เหี้ยมันออกมันออก
โอเคโอเค หลบหลบ เอานกเลย
โอเคตามมา
เนี่ยดูดูไอเนี่ยทุกคนดูไว้
เฮ้ย ยูมาแล้วเหรอ
ก็ดูทุกคนดูไว้ไอเนี่ยคือคนดูดดวงของแท้เว้ยไอเนี่ยคือคนดูดดวงของแท้
เยี่ยมมาก
อู้เนี่ยคุณจำเอาไว้นะไอไ
โอเค
จิตใจคุณทำด้วยอะไรอ่ะ
อไอไอหัวไอหัวขาวหน้าเหมือนแบบเหมือนพี่นาคเนี่ย
<laughs>
หน้าเหมือนพี่
เนี่ยมันเหมือน
ใจคุณทำด้วยอะไรอ่ะ
นาค
มันมันคือคนที่ดูดดวงทุกคนในดิสนี้ มันคือตาบาปของของคนในดิสนี้เว้ย
บ๊อบบ๊อบบ๊อบยิง ยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู
อืม
ยิงเลย หนึ่งสอง
สรุปกูได้
สาม
มึงได้อะไรกี่โลอ่ะมึงมึงกลับไปดูดิ
ต่อด้วย
สามสิบป่ะอยู่ยี่สิบ ฮะ
ไหนดูหน่อย
หนึ่ง
สามสิบหรือยี่สิบ
อ๋อห้าสิบ
กลับเลยกลับเลย
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ
หนึ่ง
อืม อ่ะอีกรอบหนึ่ง
ต่อด้วย ต่อด้วย
คืออย่างน้อยเก้าสิบโลอย่างนั้นกูขอดูดไลออนสักตัวหนึ่งให้กูชื่นใจหน่อยก็ได้
มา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 
โอเค
นะกูจะได้ limit break
แต่ที่แน่อย่างหนึ่งอะตัว
เอา
limit
แต่
เนี่ยดูดิตัว limit break กูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
อะไรวะเนี่ย
มันไม่ได้กูเตรียมไว้ห้าห้าตัวเลยเนี่ยเกินมาหนึ่งตัวด้วย
ตาย
เนี่ยเวิร์กเวิร์กดู ไอเนี่ย
เอาไปละ
เอาเขาไปแล้วเหรอ
ไปปิดคลิปเถอะเฮียกูขอร้อง
อืม
อย่าอย่าอย่าทำร้ายกูไปมากกว่านี้เลย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พร้อมกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับนะติดชมยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับนะส่วนผมคุณปอขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย เย้